จ้ะ จ้า
ไหลบัวครกแรกเลย ตำไหลบัว
พี่แมงดาเอาอ่ะสองตัวแล้วก็ สองตัวแล้วก็ครึ่งตัวนะสองตัวครึ่ง
จ้า
ทำเป็นสาม
ได้จ้ะ
ทั้งตัวเลยเนาะ
จดไว้นะเดี๋ยวเราดูแลให้ ใส่บัวกุ้งสดเสร็จพอดีพอดี
ตามนี้นะ
จ้ะ
รวมอีก
เดี๋ยวหนูดูแลให้ <laughs> ขออภัยค่ะ อ่ะแม่ดูแล แล้วก็ปูม้า สักครู่เดียวนะคะอันนี้กลับบ้านเดี๋ยวเราก็ทำได้
เฮ้ยผมมาตัวใหญ่จังวันนี้
มีเอามาประดับไปงั้นแหละจริงๆที่บ้านก็ใช้ไซส์เนี้ยไอ้นี่มันของบ้านเราตัวย่อมอ่ะ
เอา อืม
แต่ไอ้ไซส์ใหญ่ๆมันของ ก็บ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวนะหนูคิดที จะพิเศษให้พี่เขา
วันนี้มาสับตรงนี้เลย
ไม่มีไหมมีเพิ่งลงมาไม่กี่ตัวมันมีมาลงมารอบแล้ว เดี๋ยวหนูจะให้ลูกได้จะไม่นานหรอกนะจ๊ะเดี๋ยวหนูจะให้ที่ลูกค้าทานนะไปทานก่อนแล้วก็ให้หน้าร้านแป๊บ แล้วค่อยกลับมาแวบทำ นี่คุณโจพวกนี้ ลายมือพี่ก็น่ารักเหมือนเด็กน้อย อ๋อ แล้วก็ยำปลาเงี้ยน
ยำปลาเงี้ยน
อ่า
ตำปูม้า
จ้ะ อืม
สามครกเลยนะครับวันนี้
จ้ะ
ไม่ได้กินกาแฟวันนี้ไม่มีแรง
ใครอ่ะ
ไปซื้อกาแฟมาให้หน่อยดิ
หนูอะเหรอ
ที่นู่น ที่ปั๊มไอ้นั่นน่ะปตท. เดี๋ยววิ่งไปซื้อดีกว่าแต่ได้ที่จอดดีแล้วไม่อยากออก ปลาเงี้ยงปลาเงี้ยงยำเลยป่ะ
ทำเลยคุณโจทานเลย มีทานที่นี่แล้วมีกลับบ้าน พี่เขามองนั่งข้างบนนั่นแหละ ลุงจะช่วยอะลูก
อ้าวเจอศึกแล้ว อะไรนะ พม่าตีทัพ ตองอู มาเต็มเลยอนุบาลหมีน้อย แน่ใจนะว่ามากินยำเจเล็กทั้งหมดนะ โอ้มากินยำเจเล็กหมดนะ
ได้ไหมไม่ได้ก็ตัก
เสร็จแล้วเหรอแป๊บเดียว
ไม่น่ากิน นะ
อ๋อนี่อยู่ตรงหัวพอดีเลยนะเอ๊ะแวบๆตีตรงนี้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขยับ
<laughs> อยู่ตรงนี้พอดีเลย เอามันต้องอยู่ตรงนี้ตำแหน่งผมว่า
จ้ะ
นั่นน่ะแกล้งว่ามาติดตรงนี้ นั่นน่ะแกล้งนั่นน่ะแกล้ง
เดี๋ยวกลับมาเอาอีก ของพี่ที่ศาลาเลยน้อยน่ะเอ้ย
นี่บางเงียนมาแล้ว
นา เดี๋ยวคุณโจ
ตอนนี้ไม่ได้ใช่ไหมเรื่องไหน
<laughs> นา โธ่เอ้ย ตัวเองเอาหลบของตัวเอง มาเงี้ย
ปลาเงี้ยงออกแต่วันเลยครับปลาเงี้ยง
อ่ะ เอาจานพี่เขาเอาจานแบ่งแล้วค่ะ ไม่เอาใช่ป่ะ พี่ชัดคะกลับบ้านหนึ่งนะคะ
ไปกินริมระเบียงครับ
เป็นปลากุแลปลาหลังเขียวอะค่ะจ้ะ
ไปนั่งโรแมนติกริมระเบียงแล้วหน่อย
ต้องทานเข้ากับเครื่องอร่อยจ้าพี่ชัด พี่ชัดพักอยู่ฟ้าชมคลื่นเหรอคะ
ครับ
หนูเคยเป็นพนักงานฟ้าชมคลื่นมาก่อน
จองยากมาก
เป็น
จ้ะใช่จากของไอ้นี่ไงคะของทอ
เงินเดือนดีไหม
จ้า
เงินดีไหม
เออ
สมัยนั้น
วันละ 200
พอจองปุ๊บเพิ่งรู้ว่ามีงานเกษตร
สมัยนั้นนะ
ไม่งั้นจองแก๊สเลย
หนูว่าหนูเคยได้ยิน
เห็นเขาไปเม้นในคลิปอยู่เหรอ
อยู่หนูว่าจะไปบางเบิดอยู่ <laughs> ทำงานบางเบิด
อืม
ทีนี้หนูไม่ใช่ไปทำงานลูก
อืม
ทีนี้หนูก็ไม่ได้รู้จักเจ้าของอะนะคะ หนูเป็นคนแบบถ้าเคยเจอเจ้านายโหดหนูก็ไม่ค่อยอยากไป
อืม
เออดุมันใช้กับอะไรอะลูก
ย้ายโลก
อืม อืม
เกรงใจ
แต่พี่ชัดรู้เปล่าว่า หนูว่าพี่ต้องได้ความประทับใจกลับไปเพราะอะไรไหมคะ ข้าวของเนี่ยแบบหนูใช้ข้าวของดีๆทั้งหมดแล้วเราทำเหมือนเราทำทานเองอะพี่ เนี่ยดูหนูเอาใจน่ะเนี่ย เห็นหนู
ดูทุกวันอ่ะ
เห็นนะคะหนู จริงนะรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะหลงรักหนูมาเยอะแล้ว เนี่ยคนถ่ายเหมือนกันปกติไปถ่ายที่ไหนเขาจะต้องคิดค่ารีวิวนะ
อืม
เขาบอกว่าเขาคิดค่ารีวิว
อืม
ที่ร้านหนูเป็นน้ำแก้วเดียว
อืม
หนูก็โหดีใจน้ำตา
ใช่
ตัวเข้าไปทั่วเลยนะ
ไหลอะพี่ จ้ะ
เดี๋ยวเด้งมาทางนู้นป้องดู
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
รวมเลเป็นสดเหรอคะ
ได้หมดรวมเลยไปทุกอย่างเลย
จ้ะ จ้ะ
รวมเลย
รวมเลไข่แดง
นานๆทักเฟซ
ใครทักใครได้แต่ใครอย่าทักหนูนะ หนูว่าตอบอีกเดือนหน้านู่นน่ะ
วางแผนกันเป็นเดือนค่ะเดี๋ยวก็หาเวลาว่าง
ของพี่จดแล้วใช่ไหมคะ
ไปแล้ว
จ้า เนี่ยดู
เมื่อวานตอนจองทางนู้นได้ปุ๊บเพิ่งรู้มีงานเกษตร
จ้าแต่ไม่เป็นไร คือจะมีงานอะไรก็ตามนะคะของประจวบเนี่ยหนูจะขายตลอด
มันไกลผมไง
จ้า
นอนนู่นเนี่ย ถ้านอนนี่มันยังเดินได้
ย้ายมาได้ ยังไม่เต็มฐานนะ
จ่ายตังค์แล้ว
มาได้แค่นี้เองใกล้ๆ
จะมีรถก็ได้
<laughs>
โอเค อ๋อ อย่าให้เสียเที่ยวเนาะ
อ่ะลูกระวังเลื่อนโทรศัพท์หล่นนะจ๊ะ อือหือถูกใจ เนี่ย
ว่ะ
ถ้าใส่จานใหญ่หนูบอกให้เลยนะ อย่างอลังการ เนี่ยดูดิ
แบบพิดพาร์ทพิดพาร์ท
ค่ะ
น้ำก็แก้ว
น่าทาน เนี่ยพี่ขาถ้าให้สะดวกตรงโต๊ะตรงรถคันนี้ก็ได้ก็มีที่นั่ง พี่ก็สั่งน้ำแล้วพี่ก็นั่ง
อ่า
กุ้งสุกไข่แดง จ้าเดี๋ยวนะคะแป๊บ
ยา
จ้า <laughs>
ก็ยังว่ามีเวลาไปถ่ายตอนไหน ไปวนหาทางเข้ามาอยู่ ถนน
พึ่งพึ่ง พึ่ง ตัวดี
ไม่กล้ามากินตอนเย็น
ทำไมอะคะ
คนเยอะ
พี่มาเถอะหนูจะบอกพี่ให้ แค่พี่จองชื่อนะคะ แต่จริงๆเปิดร้านเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ work ที่สุด
ใช่ผมว่า
เพราะอะไรไหมคะ พี่อยากทานอะไรพี่ก็ได้ทานของพี่ทุกอย่าง
ไม่เหลือ
พี่มาเย็นๆเผลอๆ
หมด
หนูมีของเต็มตู้อะค่ะแต่หนูตอบพี่อย่างไม่อายแล้วหมดแล้วอะค่ะพี่ แล้วหนูเคยเจอลูกค้ายิงคำถามมาว่า หมดอะไรเจ๊เล็กเต็มตู้บอกว่ามันมีบิลอยู่อีก40ใบอะจ้ะ
เจอตอนรับวิวก็โอ้โห
<laughs> แล้วพอพูดมีบิลอีก40ใบลูกค้าบางคนก็เลยส่ายหัว
ถอย แต่ดูยูทูบมันดูเหมือนตรงนี้ใหญ่เลยนะมีแค่เนี้ย
ครับ
จ้า
มุมกล้องครับมุมกล้อง
มาเปลืองจริง
โอ้ยในวันนี้หนูว่างไปช็อปตลาดเนี่ยข้าวของลูกค้าได้ทานน่าทานมาก ใครจะไม่คิดถึงหนูได้ยังไงหนูทำให้ราคาจับต้องได้ของจริงนะคู่เนี้ย ยังไงก็น่าทานจะตาย70 บาท นะ พี่จ๊อบคะม้าสุก มีอะไรจะสั่งอะไรมาจะจองอะไรก็ทางน้อยหนานะคะ
แม่มะพร้าวไม่มีอันนะพี่ มีไหมจ๊ะ
น้องนุ้ยของลูกสรุปแล้วยำไปเลยไม่ต้องแยกน้ำนะลูก
มาแล้วครับ
โชคดีนะคะอย่าไปทำหกนะ
ครับ
<laughs>
อันนี้คืออย่างว่าสองอย่าง
โจทานอะไรไหม
อืม
โจหนูขับทานอะไรไหม หนูขับรถมาฉิวเลยหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
อืม
ตลาดนัดมีมะม่วงเบาอ่ะ
นะครับ
แล้วทีนี้หนูขับเลยมาแล้ว <laughs> หนูบอกหนาไม่งั้นจะทำไปซื้อถอยรถไปซื้อ เลยมาแล้วก็เลยไปเลย
อันนี้จะเป็น200ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าน้ำมันไข่แดง แมงดา
ป้าย
ถ้าน้ำมันไข่แดง
นางรมไข่แดงก็7แล้วแมงดาครึ่ง25ลูกอันนี้
อันนี้จะเป็น200นะ
น่านี่พี่นุ้ยลูก250เก็บตังค์ให้เรียบร้อย พี่แป้งเผ็ดยังไงจ๊ะ
เจ็ดสิบบาท
แซ่บๆเลย จ้ะใส่ถ้วยใส่ถุงนะพี่แป้ง
ใส่ถุงแล้วก็ขอด้วย
ได้สิจ๊ะยำไปเลยนะ จ้ะ
อ๋ออันนี้
อ๋อโอเค อ๋อ โอเคโอเค รวมโอแป๊บเดี๋ยวนะคะ โอ้ พี่แป้งไปไหนมาหนูจำได้พี่แป้งทานอยู่
มาบางทีมาไม่เจอ
หนูพี่ไม่เจอหนูหรือหนูไม่เจอพี่
ไม่เจอพี่
เจอ น้อยครั้งที่จะหยุด
เจอแต่ร้านแบบนั้นไม่เคยค่ะ
จ้ะจะเป็นบางทีนะคะพี่ต้องมาจังหวะตอนหนูหยุดนั่นน่ะเขาเรียกว่าแสดงว่าถูกหวย
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยนำบัตรไป
เคยมีมันหาย
จ้ะ แซ่บๆคุณโจเดี๋ยวกล้องได้ทานพริกเดี๋ยว
มีเมนูหน้าร้านเลยนะคะ
หนูอะนะจะบอกให้จะไม่หยุดเลยเดี๋ยวก็ต้องได้อยู่โรงพยาบาลหรอก พอหยุดพักทีนะบางครั้งนะพี่แป้นรู้เปล่าเอ้ยพี่แป้งเคยเจอลูกค้าแบบใจจะขาดอ่ะ
ตำไทยตำปูตำ
<laughs>
มาวันนั้นมาไม่เจอ
ปูตำปูปลาร้าตำ
แล้วหนูบอกว่าใจจะขาดทำไงอะซื้อ
มาก
แยกน้ำไป
ตำ
พอตำอันนี้อย่างเดียว ตำมะม่วงปูปลาร้าไม่ใส่อะไร
ใครอะ
ตำปูม้า
กินเล่นๆเปรี้ยวปากแก้เปรี้ยวปาก
อ๋อเอาเดี๋ยว <laughs> โอเคอยาก
แกงลงตำซั่ว
ไม่ใส่เนื้ออะไรทั้งนั้น
จ้ะ
ตำผลไม้
ค่ะพี่ดูก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนะเอาใจบ้านหน้าบ้านด้วยนะลูก
ผลไม้นะ
อันนี้เขายำอะไรยำ
จ๋า
อันนี้แถมให้อยู่แล้วครับพวกมะม่วงมีให้อยู่แล้ว
มะม่วงข้าวโพดตามใจพี่เลยจ้ะ
ตำผลไม้
ถ้าไม่ตามเมนูก็ตามใจพี่อะไรนะ
อ๋อ
แล้วราคาก็กันเอง
มัน ก็มันมีอยู่สองตามเนาะ <laughs> ตามเมนูก็ตามใจ
จ้า <laughs> จ้ะร้านเราอยู่สไตล์ ตามใจลูกค้าไม่ต้องตามเมนูก็ได้
โอเคโอเค
พี่ขาบอกน้อยหนาได้
ไม่รู้ดิเราสั่งไม่เป็น
ก็ตำผลไม้ไงก็บอกพี่
อ๋อนี่หนูแนะให้
อ่า
นะจดชื่อไว้ถึงคิวเดี๋ยวหนูเจรจาด้วย
จดคิวไว้เลยชื่อคุณอะไรครับ
คุณอะไรคะ
คือเขาให้จดคิว
เขียนชื่อแล้ว
ไม่ต้องเดี๋ยวลูกสาวหนูจดชื่อไว้ให้แล้วคุณลุงคุณป้านะ
เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะ บอกเองว่าจะแนะนำให้กินอะไร
เดี๋ยวหนูดูแลให้
เพราะว่าเราไม่เรา
ไม่เคยสั่งนะ
ไม่ใช่เรากินไม่
170 บาทน้องแป้ง
ค่อยได้กิน แต่เราก็อยาก
พี่ขา พี่ชื่ออะไรนะ คู่ละค่ะ พี่ชาย